สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเขียนแหวนอีแปะแบบคล้ายๆกับแหวนสปริงนะครับ เป็นอีแปะแบบโค้งๆนะฮะ เรามาดูกันว่ามีวิธีการเขียนยังไงนะครับ ก็ผมจะเข้าไปที่ตัว front plane นะครับ แล้วก็วาดรูปวงกลมนะครับ จริงๆอีแปะเนี่ยมันมันมีมาตรฐานของมันอยู่นะครับ เราต้องดูขนาดให้ดีนะ แต่ว่าตอนนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ก็อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสเรื่องขนาดมากนะครับ ดูวิธีการนะครับ อ่า ตัวนี้ผมสักสิบสามนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แหวน แล้วก็ผมใช้คำสั่ง sheet metal นะครับ base flange ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า ใส่ความหนาให้ให้มันนะครับ ความหนาสัก อ่า ผมใส่ไปประมาณ อ่า อ่า หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่าตัว อ่า ตัว phone ตัวนี้นะ เนี่ย ตัว phone นะครับ อ่า อ่า ตรงนี้มันจะมี fix face นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อ่า ใช้คำสั่งไม่ใช่ phone นะ โทษที sketch bend นะครับ เนี่ย sketch bend sketch bend ผมก็เปิดทำสเก็ตอีกรอบหนึ่งบนบนผิวมันนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง คำสั่งลายนะครับ เนี่ย คำสั่งลายนะครับ คำสั่งลายแล้วก็ exit ออกไปนะครับ จากนั้นผมก็เลือกตัว ตัว fix face นะ ผมเลือก fix face ไหนนะครับ ผมเลือก fix face นี้นะฮะเขาก็จะดัดขึ้นมานะฮะเราดัดขึ้นมาเป็น เป็นเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าดัดขึ้นมาเป็นระยะ เออ เป็น เป็นมุมนะครับ เท่ากับ สิบ องศานะ สมมติว่า สิบ องศานะ อ่า แล้วก็ตรง R นะครับ ตรง R เนี่ยก็อาจจะทำให้มันใหญ่ๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะสัก ยี่สิบ นะฮะ อ่า นี่นะฮะ หรือว่าสัก สามสิบ ก็ได้นะครับ อ่า แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เนี่ย เขาก็จะได้เป็นแหวนที่มีลักษณะคลี่ได้นะครับ เราลองใช้คำสั่ง flatten ดูนะครับ อ่า ก็จะคลี่ได้เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำ washer แบบสปริงแบบโค้งๆนะครับผม